สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สร้างบ้านให้ญาติ สามสิบ คน เพื่อให้ทุกคนสบาย ยุ้ย จีรนันท์สร้างบ้านให้ญาติ สามสิบ ชีวิต สำหรับนางเอกดังยุ้ย จีรนันท์ที่เจ้าตัวมีผลงานการแสดงมากมายกับการก้าวเข้าสู่เป็นนางเอกนานถึง ยี่สิบ ปี ล่าสุดเจ้าตัวได้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับพระเอกหนุ่มทันธนากร โดยเจ้าตัวบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยเจ้าตัวเล่าว่าพ่อแม่แยกทางกัน เจ้าตัวอยู่กับตายายตั้งแต่เล็ก เจ้าตัวจะทำงานช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวมาโดยตลอด ทำงานเล็กๆน้อยๆเคยทำมาหมดแล้ว แต่เจ้าตัวไม่เคยเหนื่อย เพราะอยากให้ตากับยายภูมิใจ เจ้าตัวเลี้ยงดูครอบครัวใหญ่เกือบ สามสิบ คน ตลอด ยี่สิบ ปีกับการทำงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพราะอยากให้ทุกคนในครอบครัวสบาย และยังบอกอีกว่าใครรักเธอก็ต้องรักครอบครัวเธอด้วย อย่างล่าสุดเจ้าตัวสร้างบ้านห้าหลังอยู่ติดๆกันที่จังหวัดสระบุรีก็ให้คุณแม่ให้ญาติพี่น้อง และเป็นเรือนหอของทั้งคู่ด้วย จะอยู่กันคนละหลัง ซึ่งฝ่ายชายก็สร้างมาด้วย เจ้าตัวยังบอกอีกว่า เจ้าตัวค่อนข้างโชคดีสำหรับงาน ด้านการแสดงได้รับบทหลากหลาย และเล่นมาทุกบทแล้ว ต้องขอบคุณวงการบันเทิงที่ทำให้ชีวิตของเธอในตอนนี้สมบูรณ์แบบ ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่เป็นชีวิตของทุกคนในครอบครัวด้วย ทันเผยว่ารู้ตั้งแต่แรกว่ายุ้ยกตัญญูรักยายรักครอบครัวมาก เรารักเขาคนเดียวไม่ได้ ต้องรักพี่น้องเขาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไวรัลสตรีทโปร ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ